สวัสดีครับ เมื่อคืนผม นั่ง เล่นโทรศัพท์แล้วก็เข้าไปเจอ ปัญหาในคลับของเทอร่าใน Facebook อะครับ มันเจออยู่ปัญหาหนึ่งซึ่งปัญหาเนี่ยผมเคยประสบไปแล้ว แล้วก็ทำการ เคลมกับทางนิสสันไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเรื่องปัญหาประตูฝาท้ายไฟฟ้าตัว ที่จะพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ของผมเนี่ยผมเจออยู่2ครั้ง ครั้งหนึ่งก็คือว่าเรื่องเฟืองที่ตัวล็อกของตัวกลอนที่ว่ามันแตกที่เป็นพลาสติกอะครับ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวโช้ค ที่มันไม่ขึ้นสุดลงสุดแล้วมันค้าง อันนี้ผมก็ทำการเคลมกับทางนิสสัน เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานที่ผมไปเจอในคลิปเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องเคสของตัวฝาท้ายไฟฟ้า มันค้างมันไม่ยอมปิด แล้วมันก็ร้องเตือน ปี๊ดยาวอยู่นะครับ เห็นในคลิปนั่งดูอยู่สักแป๊บหนึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยผมมานั่งคิดดูว่า ทำไมมันถึงปัญหาตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นกับรถ ของเจ้าเทอร่าหลายๆคันที่เป็นตัวของ เรื่องฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งผมมองว่าไอ้ชุดแต่งชุด Energetic Package เนี่ยที่มันเป็นของแถมจากศูนย์มาให้เนี่ย ผมมองว่า quality ของตัวสินค้าตัว Product คือตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ย มันอาจจะ ไม่เหมือนที่เป็น standard โรงงานที่เป็นรุ่นของที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานโดยตรง เพราะว่าตัวเนี้ยทางนิสสันมอเตอร์เนี่ยเขาให้ทางเหมือนกับ นิสสัน โลจิสติกหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะต้องขอโทษทีในโบชัวมันมีเขียนไว้อยู่ด้านล่างว่าตกแต่งโดย sub ของนิสสันนะครับ แต่ว่าเป็นบริษัทในเครือของนิสสันเข้าใจว่างั้นนะ เพราะว่ามันมีชื่อของนิสสันอยู่ นะครับ ในโบชัวของเทอร่าเนี่ยที่เป็นชุดแต่งตัวนี้ที่มันแถมมาให้เนี่ย ผมก็เลยอันนี้ผมสันนิษฐานเองส่วนตัวนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะ ถ้าเป็น ตัว Product ที่มันติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีการ test อยู่แบบเป็นเหมือนกับเป็น item test ของเขาอะ ว่าต้องมีการยกขึ้นยกลงจำนวนกี่ครั้ง กี่หมื่นครั้งอะไรประมาณอย่างนี้ การเข้าชักเข้าชักออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณกี่หมื่นครั้ง ถ้ามันผ่านตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเค product ตัวนั้นผ่าน พร้อมที่จะมาประกอบเป็นรถยนต์หนึ่งคัน แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนชุดแต่งนะครับ ไอ้คำว่าชุดแต่งเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าเขามีการ test จำนวน ครั้ง เป็น standard เดียวกับในตัวชิ้นส่วนของโรงงานรถยนต์หรือเปล่าครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เข้าไปในคลับของ รถค่ายอื่นที่มีเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะผมอันนี้ต้องไม่มีข้อมูลเลยถ้าใครมีข้อมูลก็ลองแชร์ให้ฟังหน่อยอย่างเช่นของตัว ยกตัวอย่างของตัว Pajero เนี่ยครับที่เป็นรุ่นที่มันติดตั้งมาจากโรงงานที่ไม่ใช่ติดตั้งข้างนอกนะครับเพราะ Pajero เนี่ยตัวที่มันเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย เขาติดตั้งในไลน์ผลิตเลย แต่ว่าของเจ้าเทอร่าเนี่ยรถประกอบเสร็จแล้ว มาติดตั้ง นอกโรงงานตรงที่ไม่ใช่ในไลน์ประกอบ นะครับตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่า ข้อมูล อันนี้คือส่วนตัวในความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ใช่ว่าผมไปอ้างอิงข้อมูลจากที่ไหนมา เพราะผมมองว่าทำไมที่ผมเห็นเนี่ยหลายๆคันที่เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อย่างที่หนึ่งคือกลอนล็อกไม่ได้อย่างที่ผมเคยเจอสองคือตัว โชค ที่มันชอบค้างชอบติด อันนี้คือผมสันนิษฐานเองนะครับ ส่วนตอนช่วงที่อยู่ใน warranty เนี่ย ที่นิสสันเขา warranty ในโบชัวเขาบอกว่าชุดแต่งอะไรเต็กแพ็กเกจเนี่ยมันอยู่ที่1ปีหรือ 20,000 โล แต่พอมันเกิดเคสเกิดเหตุเนี่ยของผมอ่ะ ทางศูนย์เขาก็ดูแลให้ครับเขาก็เคลมให้ นะครับ ก็ ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันหมด warranty แล้วอย่างเช่นครบ100,000 โลปุ๊บเนี่ย ผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมจะไป ซ่อมตรงไหนดี หรือ จะ ยกเลิกประตูไฟฟ้าแล้วเอามาเป็นโช้คปกติมาใส่ดีไหมเพราะว่าชุดแต่งชุดตัวไฟฟ้าเนี่ยมันก็แถมมาให้อะครับมันก็เป็นชุดแต่งที่เขาแถมมาให้จะเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจของเขาใช่ไหมครับ แต่ถามว่าการใช้งานสะดวกดีไหมผมก็บอกว่าสะดวกดีมากเลยเพราะว่าบางทีผมถือของมา2มืออย่างเงี้ย ใช้เตะเปิดปุ๊บ วางของได้เลยโดยที่เราไม่ต้องที่ต้องวางของแล้วก็มากดปุ่มเปิดรถหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ถามว่าสะดวกดีไหมสะดวกดีมากเลยอย่างเช่น ตอนฝนตกอย่างเงี้ยครับผมต้องไปหยิบของหลังรถผมก็กดปลดล็อกที่รีโมท3ครั้งฝาท้ายก็เปิดให้ แล้วก็ วิ่งบีบของได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปรอประตูฝาท้ายเปิดแล้วยืนตากฝนให้เปียกใช่ไหมครับ ข้อดีมันก็มีแต่ว่าข้อเสียมีไหมผมว่ามันก็มีแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า ถ้าเสียมาแล้วเราจะดูแลมันยังไงมากกว่า ซึ่งตอนนี้ผมก็มองไว้สองทางถ้าเกิดว่าหมด warranty ปุ๊บเนี่ย อาจจะหาโช้คธรรมดามาใส่แต่ถ้าโช้คธรรมดามาใส่เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า กลอนเดิมมันคือตอนเนี้ยประเด็นคือของผมนะตอนที่ ออกมาจากศูนย์เนี่ยโช้คเก่ากับตัวกลอนเก่าเนี่ย เขาไม่ได้ใส่มาให้ผมด้วย ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจริงๆอ่ะเขาต้องใส่มาให้ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอะไหล่ตัวเก่าถ้าเกิดว่าต้องการกลับมาเป็นชุดเดิมนะครับไม่อยากใช้ตัวไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็สามารถกลับไปเป็นเหมือนของเดิมได้ ส่วนไอตัวปัญหามันมีอีกอันนึงผมไปเจอของเพื่อนผมที่ผมแนะนำให้เขาซื้อมาใช้เนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ว่าตัวเจ้าเทอร่าเนี่ย ไอตัว ในห้องเครื่องครับ มันจะมีชุดที่เป็นเครื่องยนต์แล้วมันจะมีท่อที่เป็นท่อเหมือนท่อโลหะอยู่อันนึงครับ มันเป็นสนิม ซึ่งผมก็แปลกใจว่ามันเป็นสนิมได้ยังไง ทีเนี้ยเพื่อนผมเขาเข้าไปเคลมที่นิสสัน ทางนิสสันที่โชว์รูมครับที่ออกรถเขาเคลมให้นะครับ แต่เขาทำเรื่องส่งไปนิสสันมอเตอร์ นิสสันมอเตอร์กลับปฏิเสธการเคลมบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วเขาก็ไม่เคลมให้ผมก็เลยเอ้า สินค้า product คุณเป็นสนิมยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับ รถป้ายแดงอยู่เพิ่งออกเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ยังรอป้ายขาวอยู่ยังไม่ได้ ก็เป็นสนิม ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยน part ให้ ก็แปลกอยู่ อย่างเคสของผมเนี่ย ผมตอนที่ผมยังเป็นป้ายแดงเนี่ย ผมไปเจอว่าตัวชัสซีรถนะครับ ตัว frame ชัสซีรถเนี่ยเป็นสนิม ผมก็เอากลับไปทำเรื่องเคลมที่ศูนย์ ศูนย์เขาก็เคลมให้นะครับ เพราะว่าทำการจัดการขัดแล้วก็ทำการพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยก็เป็นอย่างดี ผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมแกะแค่ตัวท่ออลูมิเนียมไม่ได้เป็น ผมไม่มั่นใจคือท่ออะไรแต่มัน ประมาณเนี้ยเหมือนท่อเทอร์โบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นสนิม แต่ นิสสันมอเตอร์ปฏิเสธการเคลม ซึ่งมันก็ ไม่ใช่ความผิดของลูกค้านะครับ ว่าไปทำให้มันเกิดสนิม อย่างรถผมเนี่ย ผมเอาเข้าไป service ที่ศูนย์บริการ ศูนย์บริการก็ ทำการล้างห้องเครื่องทำการล้างรถนู่นนี่นั่น ก็ไม่เห็นรถผมมันจะเป็นสนิมอะไรเลยตรงห้องเครื่องข้างหน้าครับ ก็ปกติดีทุกอย่าง ก็เลยงงๆว่าทำไม นิสสันมอเตอร์ถึงไม่ทำการเคลมให้ ซึ่งมันก็เป็น part แค่1ชิ้นนะครับ อาจจะเอาไปเคลมต่อกับทางซัพพลายเออร์ที่ส่ง part มาให้ว่าคุณอาจจะ ชุบ galvanize มาไม่ดีชุบ zinc มาไม่ดีผมไม่รู้เขาชุบอะไรมาหรือเปล่านะ แต่ว่าปกติ part พวกนี้มันต้องมีการชุบ มาอยู่แล้วแหละถ้าไม่ชุบเดี๋ยวมันก็จะเป็นสนิมเพราะมัน เป็นเหล็ก ธรรมดา มันอาจจะเกิดการออกซิเดชันได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่มีการเคลือบสารที่มันกันสนิมมานะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผมไปเจอปัญหาอะไรที่มันแปลกๆพิสดารหรือว่าปัญหาที่แบบ เคสใหม่เดี๋ยวเรา มานั่งคุยแล้วก็วิเคราะห์ของเจ้า เทอร่ากัน เพราะว่าผมก็อยู่ในคลับของเทอร่าแล้วก็นาวาร่าด้วยเพราะผมก็มีนาวาร่า DC0 อีกคันหนึ่ง ส่วนนาวาร่า DC0 เนี่ยเดี๋ยวผมก็ จะไปลองไล่ดูปัญหาเก่าๆ แล้วก็ <coughs> ของสมาชิกที่อยู่ในคลับของ นาวาร่านะครับ แล้วก็อาจจะมาแบ่งปันความคิดเห็นกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ว่าจะเอาเจ้านาวาร่าไป ซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วล่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆอาการที่มันเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้ว เพราะว่ารถมันก็10 กว่าปีแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ผมก็จะมานำเสนอมาแลกเปลี่ยนทัศนคติมาพูดคุยกัน ให้ชมกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ